จังซออาจจะได้เริ่มซอนะครับ เอาเลิกเอาใจนะครับจะได้ ห้ามกินห้ามตานนะครับเรียนเชิญคณะสถาพี่น้องบ้านเฮาเขตตำบลชมพูนะครับ พี่น้องอำเภอเมืองนะครับพี่น้องลำปางตลอดถึงบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ทดสอบ
เรียนเชิญสถานักศิลป์นักบุญนะครับคนแก่คนเฒ่า กับคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่สาวไอ้บ่าวปู่ป้าอาลุง มาร่วมในงานทำบุญ
เจ้า
ส่งน้ำนะครับ ประเพณีแปดเป็งนะครับ
วันนี้เป็นแฮม หนึ่งวันในเจ้าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเป็นวันวิสาขบูชา เราจะได้ร่วมกินร่วมตานร่วมทำบุญด้วยกันนะเจ้า วันนี้เกือบทุกวัดจะมีงานบุญยิ่งใหญ่นะเจ้าสำหรับ วัดบ้านฟ่อน ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางจัดขึ้นทุกๆปีนะเจ้าเป็นงานประจำปีงานส่งน้ำพระธาตุแต่ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าเขาจะได้ตาลกุฏิหลังใหม่นะเจ้าซึ่งได้บุช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นสวยสดงดงาม ก่อนจะจ้อยจะซอมือสิบนิ้วขอกราบไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษายังวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้วัดบ้านฟ่อนเป็นวัดเก่าแก่ลำดับสองของลำปางต่อจากพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคา ลวดขอกราบไหว้สาพระเถรานุเถระกู้ตนกู้องค์กู้รูป กราบสวัสดีมิตรรักแฟนซอป้ออุ้ยแม่อุ้ย ผู้นำหมู่บ้านท่านประธานชุมชนคณะจ้างฟ้อนหัววัดหัววาที่กำลังเดินทางมาแผววันนี้ทีมงานจ้างซอเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ นำทีมโดยไอ้จันติ๊บจอมตองข้าเจ้าน้องพนีแม่แตงยังมีจ้างซอกู้ที่สองจะขึ้นมาซอตอนบ่ายมอบหมายหน้าที่ฮื้อไอ้คำอันบ้านวังคำป้อมกับน้องฟางคำเจียงดาวเจ้า
ครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับได้ไปเข้าตั้งในวัดแล้วนะครับ ความขอความอนุเคราะห์นะครับร่วมไม้ร่วมมือ กับทีมงาน อสมเฮาตุยนะครับผ่านจุดคัดกรองนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับพร้อมกับวัดไข้ แก่วันนี้ครับเป็นโอกาสหน้าบุญนะครับทีมงานจ้างซอจ้างปีเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
มีโอกาสได้มารับใช้นะครับพี่น้อง เขตลำปางนะครับพี่น้องตำบลชมพูนะครับพี่น้อง บ้านหญ้าเป้าก็ดีพี่น้องบ้านฟ่อนพี่น้องสาลาดอนสีหมวดเก้ากัดเมฆนะครับพี่น้องปงชัยพี่น้องชมพู
เจ้า
พี่น้องหนองยางนะครับพี่น้องแพะดอนตันพี่น้องบ้านต้าพี่น้องลำปางกลางพี่น้องบ้านล้องพี่น้องป่าแลวพี่น้องบ้านหนองเจริญนะครับ
โอ้เจ้า
ตลอดถึงนะครับตำบลบ้านใกล้เรือนเคียงแบบว่าตังปงแสนทองก็ดีนะครับพี่น้องแม่กุย
เจ้า
พี่น้องแม่ท่านะครับ
เจ้า
พี่น้องเกาะคา วันนี้นี่สายบุญนะครับ พ่องบอกมาทำบุญร่วมกันเนาะ
เจ้า เสียดายไอ้จันตีบวันที่สิบสองที่ผ่านมาพอจะได้ไปซอวัดบ้านกิ่วหลวง เอ้ยเปิ้นยกเลิกทีมงานจ้างซอชุดนี้ไปเหีย
อ๋อเปิ้นไปเอาจังซอเมืองแป้ปุ่น
เจ้า
จังซอล่องน่านนะครับ
เจ้า มีโอกาสหน้าบุญก็จะได้ปิกมาฮับใจพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า
เปิ้นบอกเอาละก้าเปิ้นขืนจังซอ อ่ะนะครับก่อนจะจะจะซอนะครับขอยอมือสิบนิ้วนะครับกราบไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเสวัดสวาพระแม่นางธรณีเจ้าตี้เจ้าแดนนะครับสิบนิ้วจังปีจังซอขอถวายความเคารพนะครับกราบไหว้สา พระเดชพระคุณเจ้าทุกตนทุกรูปนะครับ
ขอกราบนมัสการตนเจ้าเก้าเจ้าอาวาสหมายมีท่านพระมหาบุญเชิดฐานวโรนะเจ้า พร้อมกับตายกตายิกาหมายมีท่านประธานชุมชนจักรพันธ์ธรรมใจเป็นผู้ติดต่อประสานงานจองคิวจ้างซอไว้ เกือบจะไม่ได้มาเป็นจ้างซอหาดมาสองปีละเจ้าไอ้จันติบแต่พี่น้องคณะศรัทธาวัดบ้านฟ่อนเปิ้นบ่ลืมทีมงานจ้างซอเกยจองไว้อย่างใหญ่เปิ้นก็ตึงปิ๊กเอาอยู่ตึงจะเอาจ้างซอชุดนี้มาชอให้ได้
แกขอบคุณนักๆนะครับกราบสวัสดีนะครับคุณพ่อคุณแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยคณะสถานนักศิลป์นักบุญทุกท่านเน้อนะครับ
เจ้า เจ้า
ฤกษ์งามยามดีงานประเพณีนะครับได้ส่งน้ำได้กินตาลวันนี้เป็นวันสำคัญทาง พุทธศาสนาเฮานะครับ
เจ้า
ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกท่านทุกคนเน้อ
วันนี้ผามซออยู่ใกล้ลงทานดูต่างกินเนอะไอเนอะ
ครับซุ้มเสียงแห้งแหบไปก็ขอสุมาอภัยไว้ตัวนะครับ
เจ้า
สวง สีเสปฏิงิทิโตอังระหังพุทโธขอนะโมงก้มกราบองค์พระสยามเทวาธิราชทรงน้ำพระธาตุงานประจำปี น้อมไว้ปิตังกุณนังมันดังกุณนังนาสปังปาปังนาวินางสันตุของอังราชธนาคุณมหังพีคูได้มาบรรจุเสริมดวงปัญญาเจิญพระพรหมนั่งบนบ่าซ้ายเจิญพระนางรายนั่งบนบ่าขาพุทธธรรมะสังฆังสังฆามารักษาศรัทธาพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีแม่คำมูลเนอร์
สวัสดีเจ้า ป้ากันละ
พุทธธรรมะสังฆังสังโฆอิติปิโสขอนะโมหัวใจ ตัวห้องให้จะพอไว้เสือวังเสือวัด ตนมีสักอวฟักหักษาพระไงยากีก็พระไงยากาตนนางรักษากษัตริย์พี่น้อง จะไว้แม่นางทองระนิ่งเจ้าแดนเจ้าตีมังรักษาปกป้องพี่น้องบ้านเฮากินวันตาลตอมเปิ้นมาคุ้งเขาไว้เอา หมดใส่ฮือได้เป่งว่างเป็นมังกาละงาดำแดงบ่มาสุนวัดนาบานฟ้อนเปิ้นได้มีงานบุญได้ทนุบำรุงเกิดละมาตามสร้างถึงเติงยามได้ยาส่งน้ำประเพณีเดือนแปดนี้ละนอ ละนอม นอ เป็นวันดิ่งสีสยปราเสริฐเป็นวันนาบอเกิดกสมบัติมหาศาลนาสัตหาเปิ้นมากินมาตานเธอได้สุขสำราญนะเหมือนกันนะเนอเจ้า ขอให้มันงาม ฮือเจริญเหลือเก่า นี้ละนอ ละนอม
นาย วัดบ้านฟ้อนจังหวัดลำปางจะได้จัดงานส่งน้ำพระธาตุสิบนิ้วแจ้งสอขอยอมือกราบเพื่อมีโชคมีลาภเพื่อถูกเลขถูกหวย
สาธุ วันผูกแล้วเนาะ
เจ้า ใครมาทำบุญเฮงเฮงรวยรวยเนอะ น้อมไว้ สิบนิ้วขอยกมือยอแจ้งปีแจ้งซอจะย่อมือกราบพระ พุทธธรรมสังฆะขอกราบคารวะไว้สาคนดูโอยได้ซอจะซอเต็มที่แมวบัลลีละมันบัดได้กินหนูวัดบ้านฟ่อนตำบลชมพูได้เมตตาเอ็นดูจ้างซอชุดนี้
ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาเนอะได้แก่ประจังซอ แต่ได้มาประดับเกียรติในงานนะครับ
เจ้า จะจวนตานตั้งหลาย ตีนี้บะมีหน้าบุญบะได้มาปะบะมีคิดธุระเฮาบะได้หันกันเมื่อวันนี้บะมีการบะมีงานบะได้มาหันวงวานพี่น้องแจ้งซอกะเมากะเมาขายมามาไปไปกะคืนคืนลองลอง บัดได้หันสัทธาบานฟ้อนยามเมื่อบ่มีการมีงานจันติพันนีได้มาหับใจขอยกมือไหว้ขอไปมือสานฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องคนฟังสิบสาวเจ้าบ้านมีงานแล้วก็ยังบ่ปอเอาจ้างซอหมู่เฮามาห้าม นี่อันละนอนี่ละนอน้องละนาย
โอ้ตั้งหน้าเพื่อกับมีจ้างฟ้อนเนอะ
เจ้าฟ้อนเป็นพุทธปูชาฟ้อนถวายพระธาตุนะไอ้นอ นายมอนจะได้ว่าการก็จะได้ว่างานวัดบ้านฟ้อนบัดเสร็จแล้วหมดยันติพันนี้จะรอยอดปานอดก้อยแปลงใจดีขันตีเตียงมัน จะนานละกานอมีงานบะปออาจ้างซอมาห้ำนี่อันละนอ บัวยาบาลบ้านจะสอน
เพิง เป็ดเป็นงานประเพณีเป็นวันนาดีที่ไงสีไสยปราเสริฐขอกลับมาไหว้สาพระมหาบุญเชิดตนดีประเสริฐท่านเป็นตนเมตตา กราบไหว้สานะครับ
เจ้า
ครูบาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกตนทุกรูปเน้อ น้อมไหว้พุทธธรรมะสังฆสังโฆขอตั้งนะโมงางรอบตึงแปดทิศเขตอภัยยาทานสถานบรรพชิตฝูงหมู่อามิตรวันนี้บ่มี วันเมงมันก็หมดนะปอดล้วนหลอนว่างวันไตมันก็หมดใส่สีเลิกกะตึงงามแยมก็ตึงดีเป็นข้องอภัยรีหนีเข้าดงป่าไม้
จุ๋ยกันปัดเสียงเสียงเนอไอเนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยเสนียดจันไรขออย่าได้มาตาม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มา ไกล วันนี้ซึ่ง เป็น วัน ดี
เป็นวันดีสีใสเป่งว่าเป็นวันพุทธสำเร็จอรหันตาพระเจ้าพิมพิสารตันวิหารศาลานางสุชาดาจะได้ตานเต้นแก้วพระเวสสันดรกับพระนางมัทสีจะได้กันหาจารีปิกสู่เมืองแล้ว จีน ละนะ
มันก็เป็นวันดีสีไสยสะวังวันพญาเจ้าจังนังแต่นาคำเหลืองพระเวสสันดรจะเสด็จเข้าเมืองเสนาเนืองโหกันนะเจยเจวเป็นวันพระยาสิงห์สนใจยโยกโตดอภัยทานเจ้าหมดแล้วซ้ำมาจะได้ยาคืนจังเผือกแก้วซ้ำจะได้สู่บ้านครอง มันก็เป็นวันดีสีไสยสะว่างวันพญาเจ้าจ้างนางเต้นคำเหลืองพระเวสสันดรจะเสด็จนาเข้าเมืองเสนาเนืองเดือดสนั่นก้องฝนหาแก้วตั้งเจ็ดก็ประการซ้ำจะตกลงหามในตัวห้องเตตอง จิม ละนอ
วันพระสารีบุตรแก้ปัญหาธรรมวันพระโมคคัลลานได้สำเร็จมรรคผลวันปัจจวัคคีย์ตั้งห้าพระองค์บวชเป็นพระสงฆ์สาวกพุทธโกฏัญญาวปะพระมหามานะพระอัตปัจฉิกภพัทธิยะหูแจ้งเห็นธรรมมอใส่เป่งว่าเป็นวันอริยสัจ ธรรม วันอหิงสกะก็ได้ยุดคมดาบยุดการทำบาปจะเป็นพระอรหันต์ออกล่าฆ่าคนยังบัดถึงปันตัดนิ้วมือรวมกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องคุลีมานฆ่าคนบัดถึงปันพระเจ้าโพตันกันในวันนี้เรา จี ฮัลลนา
มันก็เป็นวันนาดีสีสัญญเป่งว่าเป็นวันนาชานะก็ภัยมันนาตั้งไหลวันนาพระเพิงไปเผาเมืองยักษ์ไทยวันพระนางรายพ้นไฟออกปากวันตุกขตะกลายเป็นราชบุตรวันอุปมาปาคุตจะบุกเมืองพญานาควันปิยะองค์มหาราชนิทรงสง่าเลิกพาดเมือง
โอ้ตรงวันนี้พอดีกับเจ้าไอ้
เจ้าวันนี้วันดี
เจ้า
เป็นวันประเทศไทยได้รับเอกการาชเป็นอิสระภาพบักขึ้นกลับมาเมืองในวันป้อคุณนะพญามังรายสร้างเมืองเจียงไฮ้และเจียงใหม่ดังอีป้อคุณลำคำแห่งแต่งหนังสือไทยวันปัญญาไว้นี่แม่นตัดวันนี้
เจ้า
จิม ละนอ
เป็นวันพระเจ้านั่งเข้าสมาธิได้ตั้งสติปะปะปากบะจาวันนั้นเป็นวันละฝนตกลงมามีพระนาคนะคะมารักษาพ่อเฝ้า เป็นวันละพญานาคปกละบะฮือฝนตกใส่เกศาพระเจ้าพระองค์ทรมานสังขารตัวเก่าถึงบะยอมฉันเขาหลายวัน ก็มีนางสุชาดามาถวายเข้าถาดเข้ามาทุกปายาตเป็นเครื่องพัตตาหารพระพุทธเจ้าได้ฉันเข้าของนางตรัสรู้ธรรมสับสนปนปีทุกสมุทัยนิโรธมรรคผลธรรมะพระองค์มั่นคงตะวันนี้ จี ฮัลละนอง
มันก็เป็นวันนาดีสีใสประเสริฐนะเป็นวันนาบอกเกิดนะสมบัติมหาศาล สัตว์หามังร่วมกินนางร่วมตานสมาเป็นงานนะสงนมาพระธาตุ
ขอบพระคุณเจ้า
รางวัลรอบนี้ของไผ่คุณพ่อมีน้ำใจยังมีของฝากแจ้งสอขอยกมือกราบในยของฝากจากพ่อเลี้ยงใจดี
ขอบคุณลุงครุยนะเจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณนางรางวัลของอาลุงคุยขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเพราะงานรุงคุยสร้างปางระมี รางวัลนางเอามาปั่นจนได้ รุงคุยกินตุยตานตุยให้ถูกเลขถูกหวยอย่างจ้างซอว่าไว้
เจ้า
ขอบคุณนักๆนะครับ ละน้อง
ถ้าถูกเลขถูกหวยอย่างจังซอว่าไว้ น้องกับไอ้ก็ได้ความเมตตาสำหรับรอบนี้ลุงคุยปันมาออกบ้านจับยามได้รางวัลสี่ร้อย
เจ้า
จำบักคะลิกะดอยติดอยวาปืนไม้ซ้ำซาใต้บาผาดอยน้อยได้ตึงจ้างซอได้ตึงจ้างจ้อยปีกลางปีก้อยมือซึ้ง ไปว่าจ้างซอกะเอาเป็นน้ำสุยสำหรับลุงคุยกำลังมาถึงปั่นตึงจ้างปีปั่นตึงจ้างซึ้งมาปั่นตึงน้องกะมาปั่นตึงไอ้ตึงบัดซื้อข้าวต้มตึงบัดซื้อข้าวหนมจะเอาปีนควันหงติดประจำน้องไว้
แต่ว่า
จี เอาเป็นควันหงอีน้อง
รางวัลนางรุงคุยกับเปิ้นเงางามามอบไอ้จะซื้อเฮ็ดทอบแต่ตึกนักนาแฮมบึดนะตอนปีกจะเวกาดนะแม่ทาสูงกับข้าจะได้กินนะเฮ็ดทอบบ่าห้องรางวัลนะคุณแม่อะยังแม่เอามาป่านไอ้อะยังมาชอบรางวัลคุณแม่เอามามอบขอให้คุณแม่อยู่ดีกินดี
อ๋อ แม่อำไพบำเพ็ญ ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเอาถ่ายด้วยกันเนอะ
เปิ้นว่าแม่งำพยาฮักมันลานนะเหมือนลูกพ่อในยูทูบแม่ก็ฟังประจำ
ขอบคุณเจ้า
ขอให้คุณแม่อยู่ดีกินลำอย่าได้เจ็บเป็นอย่างงำพยาแม่เจ้าขอให้แม่แข็งแรงแข็งแรงให้หัวเข่าแข็งแข็งบ่ต้องได้สวกไม่ต้อง
ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า แอนแล้วอย่ามาจ้างปั่นปอนหา
ขอบคุณนะแม่เนอร์มานมันมัน
คุณแม่อำไพนามสกุลบำเพ็ญเป็นกันเองเอามาปั่นลูกหลานพ่อ ยูทูบกะตึงวันตึงวันเพราะว่าติดตามกับพนีจันติ๊บแม่บอกว่าซอสนุกสนานแม่ยังเปิดฟังกับหมู่เฮาติ๊กติ๊กแม่ตึงมาฟังไผ่ฟังกับพนีจันติ๊บวันนี้มาแจกทิปรางวัล
ครับ ครับ โอ้ขอบคุณนะครับน้ำใจพี่น้องบ้านเฮานะครับขอบคุณแฟนซอเดอร์ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณแฟนซอกับพี่น้องบ้านฟ่อนมายื่นหือน้องมอบเป็นของขวัญวันนี้ออกบ้านมันยังมาจับยามได้รางวัลละเอามาปั่นสาวน้อยยันติ๊บก็ได้กำพันนี้ก็ได้กำบัดเดี่ยวงบประมาณรวมกันได้หกร้อย
โอ้ มาเฮ้ยวันนี้นะ
<laughs> วันนี้ออกบ้านจับยามเจ้าอีแม่
ลุกจากเจียงไม่ตีสิงตีห้า บุญนำพาข้ามานั่งหามเมื่อมาแล้วบ่ได้มางาลำปังกึดตึงเหมือนกันกับปูลุงแม่ป้าเปิ้นว่างาลำปังขีลังนาละครเปิ้นก็ว่านาละครพ้องว่าเมืองรถมา
เจ้า เจ้า
สองบ้านเฮางามวนแต่งามวนว่าเปิ้นได้ปากันมาทำมาบุญ
โรคโควิดมันเริ่มซาแล้วแม่เป็นปกติสุขละ
ตำบลชมพูนะอำเภอเมืองกันกุ้งรุ่งเรืองไพมันบ่มาสุนพี่น้องอาญาเป้าเปิ้นมาร่วมงานบุญสาลาดอนและสิงหมวดเก้าปีน้องอากาศเมฆพี่น้องปงชัยปากันมาจัดหลายมาร่วมกันเป็นเก้า
เจ้า
จีบ ละน้อง
จันทิพย์พันนี้ขอสวัสดีเจ้าพี่น้องย่าเป้าก็จะมากันหลายสาลาดอนและสาดาชัยปากันมาพดแถวกัดเมฆสีหมดเก่าตำบลชมพูมาพ่อมาดูมาสังกาสังเกตพดแถวพี่น้องกาดเมฆพดแถวพี่น้องปงชัย เปิ้นว่าปีกะหลายมิตรสหายก่อนนักคนมาในวัดเตือบได้ตักไผ่สวัสดีเจ้ากับพี่น้องปงชัยปากันมา ที่นี่หนองเจริญลำปางกลางได้มาร่วมในงานแถวพี่น้องบ้านลอง จี
กราบสวัสดีแผ่วแม่คำมุนนะน้ำเป็นนานาบุญนะและก็วาสนาเมื่อนามาแล้วบะปะนางปะตางานรอบนี้ยังมีของฝากของขอบคุณแม่คำมุนนะหลายหลายแม่มีน้ำใจมายื่นเด็ดขาดของขอบคุณรางวัลของฝากได้นำปูของแม่คำมุน
ขอบคุณครับ โอ้ ได้ตึงน้ำปูจะเอาถูหน่อไม้ขอยกมือไว้แม่มาปั่นฮือสู่แม่คำมูลนะอีแม่เอ็นดูเอางาน้ำปูมาปั่นฮือไง เพราะว่าก็อีแม่เอ็นดู ปั่นน้ำปูก็แต่มันค้างหน่อไม้ หน่อไม้บืดก่อน ไปซื้อกัดแม่ทา
ได้น้ำปูแต่มันวิดหน่อมันจันดิบปี้ไอของบะมีปัญหา เมื่อแรงไปแวะกาดเมธาซื้อจิ้งไก่เอาไปใส่เฮ็ดถอบขอบคุณแม่คำมูลเอาละมาปั่นเอามายื่นมามอบจันติบพันนี้กระตึงชอบจะเก็บไว้ใส่ยาสาตัง
มันมันมัน ถุงนี้เข้าท่าแต่
ทงหมัน
ไอ้อย่าไว้ให้แม่ไอ้
เอาไปไหน
ใช้ยาเบาหวาน
<laughs> อ๋อไว้ไปเอา
ฝากก็ไม่พาแก่น
ไว้ไปเอายาเนาะ เออบัดเดียวปุ๊บบัดเจ๊แจกถุงพลาสติกลูกถ้าไปห้ามยาเปิ้นเฮาถุงผ้าไปตุย จันทิพพันนี้จะขอขอบพระคุณแม่คำมูลมาขายยาหอมขอให้ร่ำรวยเงินทองที่เอามาปั่นนะจ้างสอนลูกลาไผ่ไข่ได้ยาดมไผ่ไข่ได้ยาหอมไผ่ไข่ได้ยาหมองเพื่อไปเอิญเมกาโอ้วันนี้บ่ได้เอามา
อ๋อวันนี้แม่มาแอวหาบรามาขาย
อ๋อเจ้า ฮัลละนอ
จ้างปิงแจ้งโซเป็นแผนกตอนรับขอสวัสดีครับกับพี่น้องตั้งหลายปังกันมังตึงยิงตึงใจป้อกังแม่ขายมาแถวเข้าสอน
เจ้า
แม่นิ้วแม่นินยังมาจ้างซองเฮากังเป็นแผนกรับตอนเฮาจะได้เอิ้นหาพี่หาน้อง
สวัสดีเจ้า
เปิ้นจะได้ทำพิธี
เจ้า
ครับ
ประชาสัมพันธ์เนอภัยใครอยากได้ของในเจ้าตั้งนอกก็มีขาย
จากเรียนเจนนะปู่ลุงแม่กา วันนี้ยังมีของมาขายพ่องอยู่ตังนอกเรียนเจนเข้าตังในเพราะพิธีเปิ้นจะเริ่มแล้วเจ้าได้นิมนต์สังฆะครูบาเปิ้นได้เดินตังมาถึงงานแล้วเรา เจมเดี๋ยวจ้างซอก็จะยัง
จ้างซอจะได้ยังก่อนเจ้ากับพระท่านพระคุณเจ้าละกำลังมาถึงยันติพันนี้เฮาจะขอเจิญคุณปู่คุณลุงคุณอาคุณนา
ขอบคุณครับอันนี้คุณแม่อย่างฮะ ขอบคุณแม่เนียนเนอร์ ขอบคุณแม่ยายเนียนนะครับ
เข้าไปร่วมในพิธี เรียนเจิญกับเก้าอี้ตังนาขอขอบคุณนะพ่อลุงแม่ป้าที่ท่านมาเมตตารางวัล
จับตะกี้ตังกรรมการเพิ่นบอกว่าขอแจ้งสอยุติเสียงกำเนาะเดี๋ยวจะได้เริ่มพิธีนะครับ
เพราะว่าพิธีป้อนจะเริ่มแล้วเล่าแจ้งซอกูเก้าว่าจะวาดวางปุงปีกลางปีก้อยก้อยพูดเราเบาลงบทนี้จะโป่งย่างเพียงเต้าอีย่างตึงปีก้อยย่างตึงปีกลางเพราะว่าพิธีงานเปิ้นจะเริ่มตอนนี้
แม่มา
โอ้ยแม่มาดีเจ้า ฮัลละเนาะ
ก็แผ่วพี่น้องแม่เคยพี่น้องปงแสงทองไอ้ก็ตึงรับรองแม่มาเงวหากันนะสวัสดีครับคุณแม่จันเสียได้บะปะกันพระคุงพงริ
เจ้า
เพราะงาพระคงท่านเจ้าติดการมีการมีงานได้เริ่มห่างเริ่มที่วันนี้ไงจ้างสอบาจางยังอูพี่กราบสวัสดีแม่มากันกี่คน
แม่หวัดดีเจ้า อีแม่ว่าบ่ได้หันกันเมินกินเจ้าพักกาดสู่เขาอย่างตุ้ยออกตุ้ยออกไอ้ลูก
ก็พี่น้องแม่เคยพี่น้องปงแสงทองไอ้ก็ตึงรับรองเมินแล้วบ่ปะกันของขอบคุณบ่ลืมลูกนางลืมหลานมาเอวหากันดากินตานาตีนี้บทนาบาทนี้ขอลวดนาวางปงผู้เราเบาลงพิธีเริ่มต่อนนี้ จีมและนำบทนี้ขอเลย วางกรรมเพราะพิธีการเปิ้นจะได้เริ่มแล้ว เสียงปีวาง ขอบคุณนักๆกับกระเดียวเอากันใหม่นะแม่เนาะแต่ตอนนี้พิธีก็จะได้เริ่มนะครับ